ฮัลโหล ว่าไงวะ
พรุ่งนี้มึงว่างหรือเปล่าวะ กูจะชวนมึงไปเสม็ดอะ
โอ้โห อยากไปว่ะ แล้วมึงไปตอนไหนเนี่ย
กะว่าจะออกประมาณตีสี่อะไปถึงท่าเรือคงจะเช้าอะ
แล้วมึง มึงมาบอกกูไม่บอกกูปีหน้าเลยว่ะกูติดงาน
ติดงานเหรอ ไม่เป็นไร เดี๋ยวกูไปคนเดียวก็ได้ แต่กูจะบอกมึงอย่างหนึ่งว่าทริปนี้มันแน่นอน ในเมื่อมึงไม่สะดวกมาเดี๋ยวกูพามึงเที่ยวเอง มาถึงท่าเทียบเรือบ้านแพประมาณเก้าโมงนะว่านะเว้ยเพราะว่า <laughs> แม่งแวะมาตลอดทางเลยอ่ะ ดูบรรยากาศดูโล่งๆดีสงสัยคนจะน้อย ก็ดีไปอย่างนะ ซื้อตั๋ว เพื่อ เออลงเรือข้ามไปฝั่งเสม็ด พี่เขาใจดีอ่ะไม่ให้ให้เราขึ้นไปด้วยอ่ะ แม่งแต่พี่เขาขับเรือโคตรเก่งเลยโคตรเร็วเลยอ่ะ สงสัยเป็นเด็กแว้นเก่าแน่ๆเลย แต่ก็มันดีเหมือนกันมึงต้องมาสัมผัสโคตรมันเลย เมื่อมาถึงเกาะเสม็ดนะเว้ยสิ่งแรกที่มึงต้องทำก่อนอ่ะคือไปสักการะผีเสื้อสมุทรนี่ ผีเสื้อสมุทรคือเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนในเกาะเสม็ดหรือเปล่าไม่รู้นะเว้ยแต่มึงต้องไปดูก่อน มาเสร็จแล้วนะเว้ยมึงก็มาที่จุดคัดกรองนะครับเขาจะวัดอุณหภูมิมึง เอ่อสแกน คิว อาร์ code นะแล้วก็ไปจ่ายเงิน ค่าเข้าเกาะเสม็ดไปจ่ายเงินก่อน น่าจะประมาณคนละสี่สิบบาทนะถ้าจะไม่ผิดนะ ค่าเข้าก็โอเคนะ เอ่อสี่สิบบาทถือว่าไม่แพงแต่สมัยก่อนก็ก็ไม่ได้เสียนะหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ อ่าแล้วเราก็มาเช่ามอไซค์นี่เราได้ไอ้มาแดงเขียวคันนี้เป็นเพื่อนคู่ชีพระหว่างอยู่บนเกาะนี้นะโอเคค่าเช่าก็วันละสามร้อยบาทน้ำมันฟรีหึ มันก็โอเคนะ ได้มอเตอร์ไซค์มาแล้วนะก็ขี่ไปเรื่อยๆชิวๆสบายๆ แล้วก็เราจะไปที่พักก่อน เพราะทริปเนี้ยเราได้จองโรงแรมไว้ที่หาดพร้าว ซึ่งซึ่งหาดพร้าวเนี่ยมันก็อยู่ไม่ไกลจากท่าเทียบเรือเท่าไหร่ประมาณ สามสี่ โลมั้ง พอไปถึงหาดพร้าวเนี่ย เราไม่สามารถเอามอเตอร์ไซค์ไปได้เราต้องจอดไว้ที่ที่จอดเพราะว่าเขาไม่ให้มอเตอร์ไซค์เข้าไปโรงแรม ก็เดินไปสิครับจะกลัวอะไร นี่น้ำทะเลโคตรใสเลยอะ แต่ชายหาดอะแคบไปหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไร นี่นี่อันนี้คือโรงแรมที่พักนี่ชื่อ ดีเลล่าโคโค่ อันนี้คือห้องกูเองห้องดูพักอ่ะเป็นไงอ่ะ สะอาดโอเคไหมอ่ะนี่โอเคอยู่นะสะอาดดี นี่ กูก็มานั่งโง่ๆหน้าห้อง ไม่รู้จะเริ่มต้นถ่ายตรงไหนให้มึงดูก่อนดี นั่งคิดก่อนนั่งดู location ก่อนนี่ นี่ นี่แล้วกูก็ถ่ายมุมสูงให้มึงดู มึงดูปุนตาน้ำใสมากโรงแรมก็สวยไอ้เหี้ย แต่ราคาไม่แพงด้วยนะราคาไม่แพงมากด้วย แต่กูก็ต้องยอมเสียสละโดรน โดรนกูแม่งสละชีพ เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าที่บังคับโดรนอ่ะคันบังคับโดรนตกน้ำช็อตเหี้ย กูไม่สากูไม่สามารถบังคับโดรนข้างบนได้กูต้องรอให้โดรนข้างบนอ่ะ แบตหมด แล้วลงมาเอง แม่ง แต่ก็ยังดีที่ยังได้ภาพมุมสูงกลับมา มามากูจะพาไปต่อกับไอ้เขียวคันนี้แหละเนี่ยเขาเรียกว่าจุดชมวิวของเกาะเสม็ดมันจุดแลนด์มาร์คของเกาะเสม็ดใช่ไหมเว้ยที่ทุกคนต้องมาเนี่ยแล้วมึงต้องมาทำตัว ยืนโง่ๆเหม่อมองท้องฟ้าและตะโกนว่าเหินฟ้า เหี้ยไม่ต้องตะโกนไม่รู้เหินฟ้า แต่สมัยนี้มันรู้ป่ะไม่รู้ยังยังไม่พอยังไม่พอเดี๋ยวกูจะพาไปดูในเนี่ยเหวเหวมีเหวด้วย ไหนป่ะมึงก็ต้องแช่งกูให้กูตกลงไป จะได้ยอดยอดวิวเยอะๆแต่ก็โทษกูไม่ตกหรอกเนี่ยเขาบอกว่าตรงเนี้ยต้องมาดูพระอาทิตย์ตก แต่ไอสัตว์กูมาสบายสองเลย เราชิบหาย ที่เนี่ยเขาเรียกว่าอ่าวหวายนะมึงมันน่ะจะอยู่คนละฟากกับเอ่ออ่าวพร้าวโรงแรมที่เราที่เราอยู่ นะเนี่ยหาดทรายมันก็จะสวยๆหน่อยแต่คลื่นมันอาจจะแรงๆหน่อยแต่แบบเออสวยอ่ะทรายมันสวยดีนะคลื่นมันแรงก็แรงจริงแต่ว่าทุกอย่างมาดูสวยอ่ะ แล้วมึงดูดิมึงดูดิมึงดูกลุ่มสาวๆมันดิแต่งชุดเอ่อชุดว่ายน้ำชุดบิกินี่ มาถ่ายไม่ได้มาเล่นน้ำด้วยมาถ่าย TikTok กันมันก็น่ารักดีอ่ะมันน่ารักไปอีกแบบโอเค อ่าวเนี้ยนะมึงเขาเรียกว่าอ่าววงเดือนเนี่ยอ่าวเนี้ยมันดูจะคึกคักหน่อยผู้คนก็เยอะร้านค้าก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน เนี่ยร้านตรงเนี้ยอ่าววงเดือนเนี่ยมันมีสะพานด้วยมึงคิดว่ากูจะเดินขึ้นไปไหม กูไม่เดินหรอกเวียนหัวคลื่นแรง คลื่นแรงอย่างเงี้ยขึ้นสะพานแบบนี้เวียนหัวแน่นอน ชายหาดที่เนี่ยมันก็ดูสวยๆหน่อยนะเนี่ยดูมึงดูป้าคนนี้ดิแม่งได้เยอะเหมือนกันโอ้โอเคเลยอ่ะ
เหมือนว่าปลาอะไรด้วย อันนี้เหยื่อมันเหรอ อ๋อ โอ้ ว่ะ
อ่าวเนี้ยนะเว้ยเขา มันชื่อว่าอ่าวทับทิมนะเว้ยเป็นอ่าวที่กูชอบที่สุดกูมาเสม็ดทีไรนะเว้ยกูต้องมาพักที่อ่าวนี้นะเว้ยเพราะว่าที่พักก็โอเค เอ่อห้องก็โอเคราคาก็โอเค อาหารก็อร่อยหาดแม่งสวยคืนนี้กูคงมาฝากท้อง เอ่อมื้อเย็นที่เนี่ยโอเคเดี๋ยวมาดูกัน เนี่ยเออหาดเนี้ยนะมึงเขาเรียกว่าหาดทรายแก้วเป็นหาดที่มีความสวยเหมือนกันนะ หาดค่อนข้างสวยแหละเม็ดทรายเนี่ยละเอียดยิบเนี่ยมึงดูดิมีรูปปั้นนางเงือกคอยรักพระอภัยมณีอยู่ด้วย หาดเนี้ยมันก็จะยาวๆหน่อยนะมันก็ ยาวเหมือนกัน เนี่ยมึงดูดิแม่งขาวมากเลยอ่ะ <laughs> ที่กูหมายถึงขาวเม็ดทรายนะไม่ใช่อื่น ดูนะ ก็ดูน้องมันถ่ายรูปเพลินๆไป ตอนนี้เรากลับมาที่อ่าวพร้าวแล้วเรามาอยู่หน้าชายหาด โรงแรม เราก็จะเตรียมตัวเล่นน้ำเพราะตอนนี้บรรยากาศมันดีมากเลยอะ ลม ก็ไม่แรงแดดก็เริ่มอ่อนแรงลงแล้วตอนนี้ก็ประมาณเออสี่ห้าโมงเย็นแล้วอะ แดดร่มลมตกแล้วทุกคนก็เตรียมตัวจะเล่นน้ำกันแต่ละคนแต่งตัวแบบน่ารักน่ารักกันมากเลยอะจริงๆนะผู้หญิงสวยอะแต่งตัวนุ่งผ้าน้อยชิ้น มันก็ยังสวยอะ ไม่ต้องแต่งอะไรมากเลยแค่นุ่งผ้าน้อยชิ้นมันก็สวยอ่ะโอ้ตอนนี้ก็แข่งกันสุดๆแข่งกันสวยโอเคโอเคมันก็ เออเป็นบรรยากาศที่น่าดูเนาะสำหรับเราเป็นผู้ชายแล้วก็ชอบดูอะไรสวยๆงามๆเนาะโอเคไปไปดูกันต่อ น้องคนนี้น่ารักมากเลยน้องคนนี้เขาสวยนะเขาดูสวยเซ็กซี่อ่ะน้องคนนี้เขาชื่ออะไรลืมไปแล้วอะอะไร <laughs> ลืมชื่อน้องเขาไปแล้วนะแต่น้องเขาเป็นพยาบาลน้องเขาเป็นพยาบาลก็มาเที่ยวเหมือนกัน เออเราไปถ่ายรูปเขาแล้วเขา วิ่งมาบอกว่าเฮ้ยถ่ายรูปให้ถ่ายรูปให้หนูหน่อยถ่ายรูปให้หนูหน่อยแล้วก็ถ่ายรูปเสร็จส่งไลน์ให้หนูด้วยนะเฮ้ยมันก็เข้าทางเราดีคราวนี้นี่เราก็ถ่ายรูปให้เขาแต่เราถ่ายรูปให้เขาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เพราะว่า ด้วยแสงด้วยอะไรมันมันด้วยทำให้เอ่อรูปได้มาก็อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ก็ รูปย้อนแสงรูปอะไรมันก็ดีอย่างเนี้ยแล้วเราใส่เราส่งไปให้น้องเขาน้องก็บอกว่าเออขออนุญาตน้องเขาว่าจะเอาลง YouTube ได้ไหมน้องเขาเฮ้ยบอกว่าเรางี้เฮ้ย พี่จะลง YouTube พี่ทำไมไม่บอกหนูหนูได้แต่งตัวเซ็กซี่เซ็กซี่มากกว่านี้ <laughs> โอ้โหหยอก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 น้องน้องเขาน่ารักน้องเขาน่ารักแล้วก็เราก็ส่งรูปไปให้น้องเขาแล้วด้วยนะน้องก็ขอบคุณมาก อันนี้อันนี้คือหลักฐานการการส่งรูปไปให้น้องเขานะแล้วก็ขออนุญาตน้องเขาในการที่จะเอารูปและคลิปของน้องเขาอะลงในช่อง YouTube นะน้องเขาก็ยินดีที่จะเอ่อให้รูปและภาพเราลง YouTube ได้โอเคโอเค น้องคนนี้สวยหวานคนนี้นะครับชื่อน้องส้มส้มส้มหยุดหยุดโดยไม่มีอะไรกั้นแต่น้องเขาอะไม่ใช่บ้านไม่อยู่พานนกนะ อืมสะบัดต่อไม่รอแล้วนะโอเคน้องโอเคน้องเลิศโอเค อันนี้น้องส้มหยุดก็เหมือนกันน้องส้มหยุดหยุดโดยไม่มีอะไรกั้นก็อนุญาตให้เราลงคลิปด้วยนะจ๊ะโอเคโอเคผ่าน อันนี้เราซื้อ กล้องที่ถ่ายใต้น้ำมันใหม่ก็จะทดลองแต่ทดลองได้แป๊บเดียว เราก็ต้องเสียใจเพราะเราต้องเสียกล้อง ถ่ายรูปไปอีกตัวหนึ่งจุ๊ง ตอนนี้ก็ถึงเวลากินข้าวเย็นแล้ว ก็ขี่มอเตอร์ไซค์จากอ่าวพร้าวกลับมาอ่าวทับทิมเหมือนเดิม เพราะอ่าวทับทิมเนี่ยเป็นร้านอาหารที่อร่อยมาก บรรยากาศก็ดี อาหารก็อร่อย มึงไม่ต้องถามนะว่ากูมากินกับใคร กินต่อไม่รอแล้วนะ พอกินเสร็จอ่ะ ก็จะไปหานั่งร้านนั่งนั่งต่อ ก็มันก็อยู่บริเวณชายหาดนั่นแหละ ขับรถไปอีกหน่อยนึง อ่า ก็เลือกร้านอยู่สักพักหนึ่ง บรรยากาศร้านริมชายหาดดีมาก คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ บรรยากาศร้านก็ดี ลึกกว่าจะเลือกร้านที่ลงตัวได้ก็ใช้เวลานิดนึง เพราะร้านมันเยอะมาก อืม แล้วก็เนี่ยมา มา มาลงตัวที่ร้านเนี้ย ร้านนี้ก็โอเคเลยนั่งชิวๆไป มองสาวรอบๆตัวไปเรื่อยๆ จิบไวน์ขวดละสามหมื่น กีบไปเบาๆ สบายใจชิคกูเช้าแล้วนะเว้ย กูจะพามึงมาดูบรรยากาศตอนเช้า โอ้โห สดชื่นดีมากมีคนถามว่ากูไปคนเดียว แล้วมึงถ่ายรูปยังไง กูจะพามึงไปดูว่ากูถ่ายรูปยังไง กูก็ตั้งกล้อง แล้ววิ่งไปถ่าย มึงดูความยาวของกูนะ กว่าจะได้รูปแต่ละรูป มันช่างเหนื่อยแสนเหนื่อยจริงๆมึง มึงมาดูอาหารเมนูเช้านี้ของแรมกูว่าดูซิว่ามีอะไรบ้าง ข้าวผัด ไส้กรอก เบคอน สปาเกตตี้ อันเนี้ย อันเนี้ยเนี่ย ซุป อันเนี้ยก็เป็นเมนูไข่นะจะเอาไข่ดาวไข่กวนมีหมด แต่เช้านี้เราเลือกข้าวต้ม กับสปาเกตตี้เช้าเนี้ยมึงดูกูหน้าโทรมๆอ่ะพอเมื่อคืนเนี่ยเชี่ยเมาวายเกือบจะขับรถโมไซค์กลับโรงแรมไม่ไหว เชี่ยเช้าเช้านี้ดูเลยดูหน้าโทรมๆหน่อย โอเค ตอนเนี้ยถึงเวลาที่กูต้องกลับแล้ว จริงๆไม่ค่อยอยากกลับเท่าไหร่อ่ะอยากอยู่นานๆอยากอยู่ต่ออีกสักพักหนึ่ง ขับโมไซค์เอาโมไซค์มาคืน มานั่งจิบกาแฟ รอขึ้นเรือ แต่สั่งมัทฉะถั่วแดงเพราะกินกาแฟมาจากโรงแรมแล้วอ่ะเลยต้องสั่งอย่างอื่นกินแทน มาลาผีเสื้อสมุทรก่อน ได้เวลาลงเรือแหละ พี่คนขับเรือก็อื้อหือซิ่งเหมือนเดิม แรงดีไม่มีตกเลย ขึ้นฝั่งอย่างปลอดภัยสักที เฮ้ยมึงอยู่ในสายกูปะเนี่ย
เฮ้ยโอ้โหสุดยอดว่ะเดี๋ยวครั้งหน้ามันไปด้วยกันกูไปกับมึงแน่เลย
มึงอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กูด้วยนะบอกญาติพี่น้องด้วยนะให้กดติดตามกูด้วย
เออเดี๋ยวกูกด subscribe กดกระดิ่งให้มึงหนักๆเลยขอบคุณมากที่มึงพากูไปเที่ยว
โอเคนั้นวันนี้แค่นี้นะวันหน้าเจอกันใหม่